ปึ๊บปึ๊บโอเคเฮ้
Jackpot!
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
Yeah, baby.
นี่คือแมป I Wanna Test the Game แมปที่คนเล่น Roblox นิยามให้ว่าเป็นแมปที่ยากและหัวร้อนที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา โดยที่ถ้าถามผมผมเชื่อไหม ผมบอกตามตรงเลยนะว่าไม่ มันจะยากตรงไหนอะเนี่ย คุณดูดิ มันก็เป็นแค่แบบแท่นกระโดดโง่ๆทั่วไป แค่แบบคนเดินผ่านไปแล้วมันก็คือแบบตัวหายไปเลยแต่ผมว่ามันไม่ยากหรอกไหนลองดูดิยากขนาดไหนเชียววะ โอเคชักเริ่มเข้าใจละเอาละในเมื่อกี้นี่มันเกรียนเราในการกระโดดขึ้นไปข้างบน หลักการในการเล่นนั้นเราต้องกระโดด ไปข้างๆใช่โดดไปข้างๆ เอาแล้วนะ กูจะบ้าตายเฮ้ยมันไม่ยากขนาดนั้นหรอกปะโถ ถ้ามุดกระโดดไปข้างๆมันยังโดนแล้วกูต้องทำไงวะปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว ไอ้เหี้ยโดดสองทีได้ก็ไม่บอกแล้วนี้ อันนี้ปึ๊บ อ้าวกูไม่อยากจะไปโดนมันด้วยซ้ำมันคืออะไรส่วนนี้ก็ปึ๊บ เป็นไง เป็นไงปะโถ กูโดนเกียร์อีกแล้ว ปึ๊บฟึบโอเคปึ๊บฟึบโอเค อันนี้ถ้าเรากระโดดไปมันจะวิ่งมาหาเราแล้วเราก็ต้องปึ๊บปึ๊บโอเคเฮ้
Jackpot!
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว
Yeah, baby.
โอ้ what the fucking god ให้ตายเหอะปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคเจสอาร์มสตรอง แม่เล่นของยากกันนะเนี่ย เอาละอันนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคนี้ปึ๊บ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 อือหือไอชิบหายเอาอะไรไปผ่าน โอเคมึงปืนใหญ่ปึ๊บปึ๊บ ยาย กูตกเอานะ เดี๋ยวกูโดดไปไหนอ่ะปึ๊บปึ๊บ เอ้ยโอ้โถเอ้ยมันจะยากตรงไหนอะเนี่ย เอ้ยเอาดิเอาดิเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โถ ไอ้โถ ผ่านแล้วโว้ยผ่านแล้วโว้ยประหยัดคือไงเอาเดี๋ยวกัน โอเค เย่เย่ก็ไม่เท่าไรนี่ว่า หาเอ้ยไม่เท่าไหร่เหี้ยอะไรจะผ่านมาครึ่งคลิปแล้วเนี่ย อ่ะ ต่อไปลาวาแม่งต้องมีอะไรเกรียนกูแน่เลย โอเค ฟึบฟึบ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอาไอ้สัตว์ โอเคโอเคโอเค save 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 รอดไปรอดไป ปึ๊บอ่ะ ต่อไปปึ๊บ you must die เฮ้
You never see it coming. You see that my mind is too fast for right. You're done.
But the time is hit you, you're not surprised.
โอ้โห เป็นเพลงที่เพราะมากครับ ขอบคุณมากครับ ไอสัตว์ ไอเย้ยงั้น วันหนึ่งผมคิดออกละปึ๊บ ปึ๊บ เออ ไม่นับไม่นับไม่นับ <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ you must die เอ้ยโอเค ต่อไป what the fuck
Never see it coming. You see, that my mind is too fast for right. You're done.
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เพลงนั้นมันข้ามไม่ได้ด้วย โอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ต่อไปก็ เดี๋ยวดิ มาดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Never see it coming.
ขอคิด โดดไปตรงนี้ กลับมาตรงนี้ ไอ้นี่จะวิ่งมา แล้วก็วิ่งสวนกระโดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเหี้ย นี่กูทำอะไรวะเนี่ย วิชานินจา อ่ะ ว่าได้ you must die ไอ้เหี้ยมาใหม่ปึ๊บปึ๊บโอเค ต่อไปก็ปึ๊บ อ่ะ you must die ปึ๊บ โอเค แล้วก็ ปึ๊บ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 
You never see it coming.
โอเค ผมสงสัยว่าถ้าสมมติเราเหยียบตรงนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นวะปึ๊บ
You never see it.
โอ้ย กูขอร้องเฮ้อะ กูขอแค่ผ่านด่านนี้ได้ กูก็ดีใจแล้ว ไอ้เหี้ย ยากเหี้ยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย อ่ะ ต่อไปฟึบฟึบ โอเค ไอ้เหี้ยนี่เหยียบไม่ได้ นี่เหยียบไม่ได้ กระโดดไปตรงนี้ก็ แล้วจะทำไงอ่ะ มัน โอเค อย่าไปโดน อย่าไปโดนสีแดงนั่น ไม่น่าไปโดนเลยกู เออ เออ เอ
You never see it coming.
เกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน